ตาลุงผู้หนึ่ง เราไปวัดเป็นประจำซุมื้อวันศีลวันพระ แต่ว่าก็ยังบ่ปล่อยว่าง เราก็ มักเลี้ยงเลี้ยงนกแก้วเราเราเลี้ยงนกแก้วนกแก้วนี่มันเว้าเป็นได้เนาะนกแก้วมันปากเป็นเราเลี้ยงนกแก้วใส่กรงไว้ ผู้ใด ให้ปล่อยเราก็บ่ปล่อยเพราะว่าเราเราเรามัก เรามักเห็นนกแก้วมันอยู่ในกรงแม่นบ่ล่ะญาติโยม เพราะว่านกแก้วเนี่ยนกแก้วนกขุนทองเนี่ยมันเป็นนกที่สลาดเว้าจังซั่นนะความสลาดก็เลยเฮ็ดให้นกแก้วเนี่ยมันลำบาก ยิ่งมีค่าเจ้าของก็ยิ่งหวงจังซั่นนะ ไอ้เจ้านกแก้วตัวเนี่ยมันก็นั่งเหงาหงอยเศร้าสอยอยู่ในกรงนั่นล่ะจนกระทั่งนกแก้วเนี่ยมันเกิดเบื่อ เบื่อมันอยู่ในกรงหลายอยู่ในกรงเงินกรงทองหลายมันก็เบื่อคือกันไอ้นกแก้วนี่ก็ได้เนาะเออแล้วมันก็เว้าเป็นเนาะมันก็เลยเออบอกว่าลุงลุงเออเจ้าไปวัดเป็นประจำเนี่ยเจ้าได้ธรรมะอีหยังมาบ้างหรือบ่ว่าแต่นกแก้วมันก็ไปถามเพราะว่านกแก้วมันปากเป็นเด้มันปากเป็นเออบอกว่าลุงเอ้ยว่าซั่นตาลุงเอ้ยเจ้าไปวัดเป็นประจำเนี่ยได้ธรรมะมาบ้างหรือบ่ล่ะว่าซั่น ตาลุงเราก็เว้ากับนกแก้วเออบอกว่าโอ้ยได้ไหมว่าซั่นเออข่อยเนี่ยไปวัดเนี่ยข่อยได้ธรรมะเรื่องบ่ยึดมั่นบ่ถือมั่นเด้เว้ยยาคู่เพิ่นสอนหลวงปู่หลวงตาเพิ่นสอนเออให้ชีวิตเฮานี่อย่าไปยึดมั่นถือมั่นข่อยได้ธรรมะเรื่องนี้ละว่าซั่นเออ นกแก้วมันก็เลยถามตาลุงต่อไปบอกว่าเออเออเออถ้าจังซั่นเนี่ยเออตาลุงเอ้ยว่าซั่นปล่อยข่อยไปต่อเนาะเออเจ้าอย่ามายึดมั่นถือมั่นกับนกแก้ว เอ่อโตหน่อยๆคือจังกับข่อยเลยเนาะว่าซั่นเออข่อยเนี่ยมันเป็นนกแก้วโอ้ยเบิ่งติล่ะเออสิบีบกระตายเออสิกำกะสิบีบกระตายด้วยนี่เจ้าเนี่ยเออเจ้าโอ้ยปล่อยข่อยต่อหน้าว่าซั่นเจ้าอย่าสือมายึดมั่นถือมั่นกับเอ่อข่อยต่อหน้าว่าซั่น ตาลุงพ่อนกแก้วเว้าจังซั่นก็บอกว่าบ่ได้ดอกว่าซั่นบ่ได้ว่าซั่นอืมบ่ได้เออข่อยนี่ปล่อยเจ้าบ่ได้ดอกปล่อยโตบ่ได้ดอกแต่แม่นปล่อยโตไปนี่ไว้เฮาก็เหงาที่ล่ะว่าซั่นเออ เจ้านกแก้วพอได้ยินตาลุงบอกจังซั่นก็เสนอบอกว่าเออเอออ่ะบ่เป็นหยังเอาจังซี่เอาจังซี่เมื่อวันศีลวันพระหน้าต่อไปนี่ให้ตาลุงนี่ไปถามปัญหาหลวงพ่อว่าเฮ็ดจังไดจึงสิหลุดพ้นเด้อว่าซั่นเออนกแก้วมันปากเป็นเนาะ ตาลุงก็เอาพ่อนกแก้วเว้าเพราะว่าเราก็ฮักแท่งนกแก้วโตนี่ว่าซั่นไปย่ำเศร้าต่อยเงาหงอยอีหยังมาได้เว้ากับนกแก้วบ้างมันก็ดีได้เนาะว่าซั่นก็เลยรับปากว่าเออสิเฮ็ดตามนั่นละว่าซั่น เมื่อวันศีลวันพระต่อมาบัดนี้ตาลุงผู้นั้นแล้วก็ไปวัด หลวงพ่อ เพิ่นก็เทศ เทิงธรรมาสน์นั่นล่ะโยมก็ฟังเต็มศาลาอยู่ฟังเทศฟังธรรม เนี่ยยังบ่ทันที่หลวงพ่อสิลงจากธรรมาสน์ตาลุงก็ยกมือถามปัญหาเพราะว่าคิดถึงเจ้านกแก้ว ที่มันอุตส่าห์ฝากมาถาม ตาลุงก็เลยถามบอกว่าโอ้ย หลวงพ่อหลวงพ่อว่าซั่นข้าน้อยมีคำถาม ก็คือเออจังซี่จังซี่เฮ็ดจังไดมันจึงสิหลุดจิสิพ้นได้น้อว่าซั่นเออ พอได้ฟังคำถามนี่หลวงพ่อที่อยู่ทั้งธรรมาสน์เราก็สุดหวบข้อตกทั้งธรรมาสน์บ่เว้าบ่จ๋า ย่อมทั้งศาลาเออพอเห็นหลวงพ่อบ่เว้าบ่จ๋าข้อตกแตะๆอยู่ทั้งธรรมาสน์จังซั่นก็เลยด่าลุงบอกว่าโอ้โตเนี่ยเจ้าเนี่ยถามบ่ฮู้จักกาลเทศะเออก็เลยพากันไล่ตาลุงผู้นั้นลงจากศาลา ตาลุงก็กลับไปบ้านเจ้านกแก้วก็ดีใจเออเห็นตาลุงมากก็เลยถามเออจะติถามตามภาษานกแก้วกันละเนาะว่าเป็นยังไงล่ะเจ้าได้คำตอบมาหรือยัง ตาลุงจะบอกว่าโอ้ เออคือจังซี่ตัวว่าซั่นเจ้านกแก้วเอ้ยหลวงพ่อเพิ่นบ่ตอบเลยว่าซั่นเพิ่นนั่งอยู่ทั้งธรรมาสน์น่ะนะพ่อข่อยถามอ่าข่อยถามว่าเฮ็ดจังไดจึงสิหลุดพ้นเพิ่นก็นั่งข้อพับโตเอียงบ่เว้าบ่จาอุ้ย เอ้แย่อีหลีเอ้แย่แท้ๆโดยเฉพาะโตนกแก้วนี่ล่ะโตตั้งคำถามมันยากเฮ็ดให้หลวงพ่อบ่ตอบว่าซั่น เออตาลุงก็เลยด่านกแก้วเออด่านกแก้วว่าให้คำถามที่มันยากเกินไปเฮ็ดให้หลวงพ่อเออสุดหวบข้อตกถึงตำบาดบ่เว้าบ่จานะว่าซั่น เออพอด่านกแก้วแล้วก็แยกย้ายกันไป เออคืนนั้นตาลุงนอนหลับยาก ตื่นขึ้นมาย่ำมื้อเช้ากับเฝ้าไปคุยกับนกแก้วเห็นเจ้านกแก้วในกรงมันสยายปีกปากอ้าตาเหลือกนอนนิ่ง ตาลุงก็ตกใจเปิดกรงออกมาหยิบนกแก้วไปวางไว้ตั้งโต๊ะหันไปหาอุปกรณ์เพื่อที่ตรวจว่ามันตายหรือยัง หันมาอีกเทื่อนึงเจ้านกแก้วมันบินหนีไปเกาะตั้งยอดไม้พุ่นนะ ตาลุงก็เลยด่าว่าว่าโอ้ยเจ้านกแก้วขี้โกงโตแกล้งตายหนีไปได้จังไดเฮ็ดจังไงจึงไม่เฮ็ดจังซี่ นกแก้วบาดนี้ได้โอกาสก็เลยบอกว่าโอ้ จังซี่ตัวตาลุงเอ้ยตาลุงว่าซั่นเออเมื่อวานนี่ที่เจ้าเว้าอะนะเออที่เจ้าเว้าหลวงพ่อเฮ็ดข้อตกเตะๆเออแล้วก็เออข้อพับ ไปบ่เว้าบ่จานั่นนานละว่าซั่นหลวงพ่อเพิ่นสอนเฮา เออเพิ่นสอนหม่องใดก็หม่องที่เพิ่นข้อพับซึ่งธรรมาสน์นั่นล่ะหลวงพ่อเพิ่นทำทายเฮ็ดข้อพับสุดหวบแสดงว่าเพิ่นให้ปริศนาธรรมมาบอกว่านี่ล่ะถ้าสิหลุดพ้นเออมันก็ต้องแกล้งเฮ็ดข้อพับนี่ล่ะ ข่อยก็เลยเฮ็ดตามทำตามโอ้ยจังแม่นหลวงพ่อเพิ่นเทศดีอีหลีเออข้าวหน้าเวลาไปวัดเวลาฟังเทศก็ให้ตั้งใจฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติบ้างเด้อมันสิได้หลุดพ้นเออเอาตอนนี้ข่อยลาก่อนละข่อยไปก่อนละว่าซั่นนกแก้วมันก็บิน เอ่อวังวังไปวังวังบ่เหลียวหลังขึ้นเก่าและแม่นบ่ล่ะญาติโยมโสโปโสคอนเห็นบ่ล่ะญาติโยมนี่ล่ะบางเทื่อก็ปล่อยว่างเสียบ้างแม่นบ่ล่ะญาติโยมเออบ่ยึดมั่นบ่ถือมั่นจังซั่นเบิ่งติล่ะขนาดนกแก้วมันยังงูจักคว่ำเนาะอย่าไปว่านกแก้วนกขุนทองธรรมดาเด้เนี่ยเออมันเป็นนกแก้วโพธิสัตว์พุ่นเด้นี่ญาติโยมเนาะมันงูจักคว่ำเออหลวงพ่อเพิ่นสอนเนาะไปถามหลวงพ่อเพิ่นโอ้ยหลวงพ่อว่าซั่นเฮ็ดจังไดจึงสิหลุดพ้นว่าซั่นบ่เว้าบ่จาอีหยังว่าซั่นเออหลวงพ่อนั่งข้อเอียงเลยว่าซั่นเลยเออข้อตกแตะๆบ่เว้าบ่จาเลยว่าซั่นไปเออนกแก้วมันได้ธรรมะจากหลวงพ่อมันก็เฮ็ดคือกันว่าซั่นพิธีตายนี่ล่ะเนี่ยบางเทื่อนิ่งบ้างเออนิ่งนิ่งนิ่งนั่นล่ะเห็นบ่เออนิ่งไว้นิ่งไว้เนี่ยล่ะเออมันเป็นจังซั่นล่ะบางเทื่อก็นิ่งนิ่งให้มันเป็นย่อมให้มันเป็นหยุดให้มันเป็นเห็นบ่ล่ะธรรมะเรื่องเนี่ยย่อมให้มันเป็นหยุดให้มันเป็นเนี่ยล่ะคนเฮาแต่เฮ็ดได้มันดีได้น้อยญาติโยมเนาะเออย่อมให้มันเป็นหยุดให้มันเป็นหยุดได้มันก็เย็นได้จังซั่นนะถ้าเฮาบ่หยุดมันก็บ่เย็นเนี่ย ยอมหยุดเย็นเห็นบ่นกแก้วมันหงุดมันทำทาเออทำทาข้อพับสุดหัวขึ้นไปคือกันทำตาตายว่าซั่นไปพิธีตายแกล้งตายอ่ะนะญาติโยมเออแต่ว่าเออบาดนี้ตาลุงนี่โอ้ตกใจที่ละโอ้ยนกแก้วเออเราหักนกแก้วตัวนี้หลายว่าซั่นไปมันเป็นโมที่เออคุยน้ำย่ำเล่าเหงาอย่างนั้นนะเออปรากฏว่าพอจับมันออกมาเอาไปว่างไว้โอ้ยมันก็บินหนีเลยแล้วเนี่ยว่าเห็นว่าบางเทื่อนี่เห็นว่าละญาติโยมคนเฮาก็คือกันนะเออบางเทื่อก็นิ่งไว้ปิดปากเจ้าของไว้เนี่ยเห็นบ่เพิ่นบอกกรรมฐานเพิ่นว่าจังได๋ก็ปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากซะบ้างนั่งนอนสบายนี่ล่ะเห็นบ่เอออย่าสุไปเปิดมันหลายเนาะปิดหูซ้ายขวาเพิ่นว่าอืมปิดตาสองข้างปิดปากซะบ้างเออนั่งนอนสบายเห็นบ่เออที่ที่เขาเออมีไอ้เขาเฮ็ดลิงอะนะปั้นรูปลิงอะนะลิงมันปิดหูปิดตาปิดปาก <laughs> ไม่อันอะไรญาติโยมเออหลุดพ้นได้คือกันได้ล่ะนะบางเทื่อย่อมหยุดเย็นบางเทื่อก็คือกันน่ะเออถ้าเฮาบ่ยอมบ่หยุดมันก็บ่เย็นได้ยอมหยุดเย็นยอมไม่เป็นมันก็เย็นไม่ได้หยุดไม่เป็นมันก็เย็นไม่ได้จังซั่นล่ะชีวิตมันก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะท่านพันตำรวจ